วันนี้ก็อบอุ่นค่ะ แล้วก็สนุกดีที่แบบได้มาเจอทุกคน แล้วก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่ได้ลองทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
แล้วไปที่ไหนมาบ้าง
ไปที่ไหนมาบ้างไปหมอชิดสองมา แล้วก็สถานีกลางบางซื่อค่ะ ที่นี่ที่ที่สอง
ที่หมอชิตเป็นไงบ้าง
คนที่หมอชิดเป็นยังไงบ้างก็น่ารักค่ะ แล้วก็คนเยอะมากๆ เพราะว่าทุกคนเริ่มเดินทางแบบกลับบ้าน เราก็ได้มีโอกาสแบบไปแจกของซองกันน้ำกันค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานนี้
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็เป็นการแจกแบบว่าของขวัญให้แบบผู้คนครั้งแรกด้วย ในแบบว่าช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
พอได้มางานนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็เหมือนได้เจอแบบว่าแฟนละครด้วยที่แบบบางคนเขาไม่มีโอกาสได้มาหาอะไรเงี้ยก็แบบมาหาถึงที่เลย
แล้วตัวเองสงกรานต์นี้ทำงานหรือว่าไปเที่ยว
สงกรานต์นี้อยู่บ้านค่ะ <laughs> ไม่ได้ทำงานแล้วก็ให้เวลาครอบครัวค่ะไปกินข้าวกับครอบครัวค่ะ
แล้วพูดถึงเรื่องละครหน่อยครับ
ตัวละครนับดาว
ค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะดีมากๆแล้วก็ทุกคนแบบว่าให้การต้อนรับอบอุ่นมากๆไปไหนก็คือทุกคนเรียกว่าแบบนับดาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ละครก็กำลังเข้มข้นเลยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะตอน6ตอน7ค่ะ
มันชื่นใจไหมพอ feedback แบบว่ามันดีขนาดนี้
ค่ะก็ชื่นใจแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆนักแสดงเหมือนกันว่าแบบเออเป็นยังไง feedback ของแต่ละคนอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ happy ค่ะเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เรื่องนี้คือถ่ายนานมาก ค่ะ
แล้วบทเรื่องนี้แตกต่างจากกับเรื่องก่อนๆไหม
แตกต่างอยู่ค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มีความโตขึ้นแล้วก็มีความนิ่งขึ้น ด้วยความที่แบบโตมากำพร้าแล้วก็ต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เป็นเสาหลักให้ครอบครัวก็จะมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งแล้วก็โตขึ้นค่ะ
แล้วร่วมงานกับดิวเป็นไงบ้างพระเอกคนนี้
เริ่มงานกับริวก็สนุกค่ะเป็นอะไรใหม่ๆเป็นเคมีใหม่ๆแล้วก็เป็นการทำงานที่แบบว่าเหมือนได้เจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนร่วมงาน เคมีใหม่ๆการทำงานใหม่ๆครั้งแรกด้วย
เรื่องแรกที่ร่วมกับ
เรื่องแรกที่เล่นกับริวค่ะจริงๆเคยเล่นกับริวก็รักเอ้ย รักแท้แค่เกิดก่อนแต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนเจอกันแค่แบบซีนสองซีน
ว่าเคมีก็แบบว่าทุกคนก็แบบ ก็เชียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจที่มันออกมาดีค่ะเพราะว่าตอนถ่ายเราถ่ายแบบหลาย take มากกว่าจะแบบได้แต่ละซีนอะไรเงี้ยซึ่ง เราปรับตัวจูนเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าด้วยพื้นฐาน character บางคนก็แบบอาจจะไม่ได้แบบเหมือนตัวละครมากอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่แบบออกมาดีค่ะ
ก็ได้ร่วมงาน ฟ้าด้วย
ใช่น้องฟ้าน้องสาว
สนิทกันด้วย
ค่ะก็ happy happy มากๆคือน้องน้ำฟ้าเป็นคนที่เก่งแล้วก็น้องมีความสามารถแล้วน้องตั้งใจแล้วเราแบบรู้สึก happy ที่เราเวลาทำงานเราแบบตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทอยู่แล้วแล้วพอเราได้เจอคนที่แบบทำงานแล้วก็ทำการบ้านมามันก็เลยแบบ ง่ายกับทุกซีนค่ะ
อย่างต่อไปเรื่องจะไปยังไงต่อไป
เรื่องก็เข้มข้นเหมือนเข้มข้นกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิมแล้วก็จะมีเรื่องการสืบสวนสอบสวนขึ้นมาเรื่องของคุณอารันแล้วก็ มีเรื่องของความรักทั้งเส้นเรื่องของปัทวี ของนับดาวของคิมหันแล้วก็น้ำฟ้าค่ะ
ฝากติดตามละคร
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะก็จันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะเจอกันที่ช่อง3ค่ะ
14 15ส่งติดสงกรานต์ด้วย
ใช่14 15ติดสงกรานต์ก็ถ้าใครเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมกลับมาดูละครนะคะ อวยพรสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะมีความสุขมากๆนะคะ
โอเคเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ